ค่ะ Star Master ปริศนาร่มโพหยกนะคะ ก็ก่อนอื่นค่ะ ขอแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ หญิงเองก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนทุกคนค่ะนะโตมาก็เรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ทำงานแต่งงานออกมาเลี้ยงลูกนะคะ จนวันหนึ่งก็ได้รู้จักกับธุรกิจอะโทมี่ค่ะ จากการแนะนำของเพื่อนคุณแม่นะคะ ที่โรงเรียนอนุบาล ชวนให้มาฟังธุรกิจออนไลน์ ตอนนั้นเนี่ยสนใจการทำธุรกิจออนไลน์อยู่พอดีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ส่งลูกเนี่ยเข้าโรงเรียน แล้วก็จะมีเวลาว่างเนาะในการที่จะรอรับลูกตอนบ่ายที่เขาเลิกเรียนค่ะ เริ่มจากการขายขายหนังสือเด็กนะคะ ภาษาอังกฤษนำเข้าจากยุโรปก่อน เพราะว่าต้องซื้อให้ลูกอ่านค่ะนะคะ ก็ซื้อไปซื้อมาก็รู้สึกว่าทำไมมันแพงจังนะคะ ก็เลยไปหาค่ะ หาข้อมูลนะคะ ว่าเอ๊ะจะซื้อที่ไหนดีนะคะ จนกระทั่งได้ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งนะคะจากของอังกฤษนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันน่าเอามาทำตลาดเองนะคะ ก็ลองทำออนไลน์ครั้งแรกค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สั่งของนะคะ ไปเอาของที่ไปรษณีย์ แล้วตอนนั้นยังรู้สึกว่าแบบทำไมเลือกขายหนังสือนะ คือหนักมาก <laughs> นะคะ หนักมากแบบหนังสือแบบมาทีนึงเนี่ยหลายสิบกล่องเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องมาโพสต์รูปนะคะ คิดแคปชั่นอ่าแพ็คหนังสือเอง ส่งหนังสือเอง ตอนนั้นคือยังไม่มีแฟลช ทุกคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะมีแล้ว คือย้อนกลับไปประมาณ สิบห้า ปีค่ะ <laughs> ที่พูดนี่คือเป็นเหตุการณ์ประมาณ สิบห้า ปีก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้คนโตเข้ามหาลัยแล้วค่ะ ที่ว่านะคะ ค่ะ ก็ได้ทำให้ตอนนั้นยังเองเป็นเจ้าแรกๆนะคะ ที่ทำออนไลน์ที่เกี่ยวกับหนังสือเด็กค่ะ ก็ทำให้มีรายได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณ หก หลักเลยทีเดียว แต่ไปไปมาๆนะคะ พอทำสัก สาม ปี ก็มีคู่แข่งค่ะ เพิ่มมากขึ้น แล้วก็หมดเงินนะคะ ไปกับการลงโฆษณา Facebook ถ้าตอนนั้นคนจำได้ Facebook เขาเปลี่ยนอัลกอริทึมใช่ไหมคะ ซึ่งเข้มงวดขึ้นมากนะคะ แปลว่าเราจะต้องจ่ายเงินให้ Facebook มากขึ้น แต่ผลตอบรับที่ได้เป็นไงคะ ไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ การที่เราจะไปหาหนังสือต้นทุนที่ต่ำกว่านี้มันก็เป็นไปได้ แต่เราจะต้องขายหนังสือราคาเท่าไหร่อะนะคะ ลดกันแถมกันนะคะ จนที่จะแข่งกับคู่แข่งได้ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำงานเหนื่อยมากขึ้นนะคะ แต่ว่ารายได้เนี่ยอาจจะเท่าเดิมหรือน้อยลงซะด้วยซ้ำเนี่ย ก็รู้สึกมันออกจะแปลกๆสำหรับตัวเองนะคะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันมาถึงจุดอิ่มตัวของธุรกิจนี้เราหรือเปล่า ก็เลยลองหาธุรกิจอื่นทำดูค่ะ ก็มีโอกาสได้ไปเดินงานบิวตี้งานหนึ่งนะคะ แล้วก็เจอกับสกินแคร์ค่ะ แบรนด์เกาหลี แต่ยังไม่ใช่อะโทมี่นะคะ ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ ที่เน้นสารสกัดออร์แกนิกจากธรรมชาตินะคะ ก็ลองซื้อมาใช้ดูค่ะ จริงๆเข้าไปเนี่ยในในบูธเขาเนี่ยสิ่งที่เตะตาเราอันแรกเลยก็คือ packaging คือแบบสวย neat จริงๆพอมานึกถึงตอนนี้ก็คือเป็นแนวอะโทมี่เลยนะคะแบบเป็นแบบนั้นเลยทำให้เราเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เราอะเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์นี้เลยที่บูธนี้เลยนะคะก็ลองซื้อกลับมาใช้แล้วก็ขอข้อมูลติดต่อ ใช้สักพักหนึ่งก็ไม่แพ้นะคะหญิงเองเป็นคนผิวแพ้ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นจะระวังในเรื่องการเลือกสกินแคร์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะเพราะเรารู้สึกว่าพอใช้แล้วหน้ามันเป็นอะไรเนี่ยมันไม่คุ้มกับเงินที่เราจะต้องไปหาหมอถูกไหมคะหาหมอก็เสียเงินเรื่องนึงแต่หน้าที่พังเนี่ยบางทีมันไม่กลับมาเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นพอใช้แล้วไม่แพ้เนี่ยก็เลยลองอีเมลค่ะคุยกับทางเจ้าของแบรนด์ที่เกาหลีนะคะเขาก็บิน พร้อมกับสินค้าที่เราสั่งล็อตแรกเนี่ยมาให้นะคะแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องการขอเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ประเทศไทยนะคะก็เรียกว่าเป็นการทำธุรกิจนะคะเต็มตัวครั้งแรกของตัวเองแต่ก็พบค่ะว่าการทำการตลาดมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดนะคะมีงานหลังบ้านด้วยให้ทำเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทำเว็บไซต์ขออย.นะคะจะลงโฆษณาหรือจะไปออกบูธนะคะซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนะคะปิดตัวลงภายในหกเดือน <laughs> คือแบบว่าเยอะมากค่ะคือทำไปแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ยังเป็นอาชีพหลักตอนนั้นก็คือเลี้ยงลูกนะคะคืออาจจะแบบคุยกับลูกน้อยลงเพราะมัวแต่แบบนั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็ทำเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เงินที่ลงไปขาดทุนก็ไม่ต้องถามนะคะเยอะค่ะนะคะแต่สิ่งที่ได้รับมาจากการทำธุรกิจครั้งนั้นก็คือบทเรียนนะคะว่าการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะต้องดูแล้วก็พิจารณาเรื่องอะไรบ้างจนมีวันหนึ่งค่ะก็ได้เจอสินค้าอะโทมี่นะคะซึ่งพอที่บอกค่ะว่าเขาชวนไปสัมมนา ธุรกิจออนไลน์เราก็เลยอ่ะโอเคฟังเขาบรรยายเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ฟังคุณสมบัติคร่าวๆแล้วก็ตัดสินใจซื้อทันทีเลยไม่ได้ลองสินค้านะคะเพราะจริงๆแล้วคือจะรีบไปรับลูกที่โรงเรียนประมาณเวลาเนี้ยค่ะ <laughs> นะคะก็คือจะบอกอ่ะมาชุดนึงละกันอะไรเงี้ยค่ะอ่ะราคาแบบไม่ได้สูงมากนะคะพอกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยต้องสารภาพว่าไม่กล้าหยิบใช้จริงๆนะคะเพราะเหมือนที่บอกว่าด้วยความที่เราเป็นคนผิวแพ้ง่ายเนาะแล้วตอนนั้นโฟมเนี่ยหลอดหนึ่งใช้ก็คือพันกว่าบาทแต่ทั้งเซตของ Atomy เนี่ย Evening Care Full Set เนี่ยก็พันกว่าบาทแล้วถามว่าแบบจะกล้าหยิบใช้อะคือจริงๆไม่ค่อยกล้านะคะจนกระทั่งโฟมเดิมเราเนี่ยหมดเกลี้ยงจริงนะคะแล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรแกล้งทำเป็นไม่ได้ซื้อสต็อกไว้ไม่งั้นจะไม่ได้ใช้นะจนในที่สุดก็หยิบมาใช้แต่เชื่อไหมคะว่าวันแรกแล้วก็ครั้งแรกที่ใช้โฟมเนี่ยก็เปิดใจกับสินค้าอะโทมี่ทันทีนะคะคือ ค่ะ คือรันรู้สึกว่าเป็นแบบ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยหน้าเราเนี่ยมันดีแบบดีเท่าๆหรือดีมากกว่าโฟมที่เราใช้อยู่หลอดละพันกว่าบาทอีกนะคะซึ่งหลอดที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นของเกาหลีเหมือนกันนะคะหลังจากที่เปิดใจแล้วเนี่ยก็เลยหยิบอ่าหลอดอื่นนะคะในเซตเนี่ยมาลองใช้ทีละหลอดทีละหลอดยังไม่พอนะคะเพราะเราคิดว่าเอ๊ะเซตทำความสะอาดมันดีแล้วเนี่ยเซตบำรุงมันต้องดีถูกไหมคะก็ค่อยๆซื้อค่ะเซตบำรุงนะคะลามไปถึงเว็บไซต์ของเกาหลีด้วยเว็บไซต์ยังไม่พอของไทยยังไม่พอนะคะก็ค่อยๆเข้าไปดูสินค้าเกาหลีแล้วก็ทดลองใช้ทีละอย่างสองอย่างก็เราก็พบว่าอะโทมี่เนี่ยสินค้าดีทุกตัวนะคะไม่ใช่แต่เฉพาะบางตัวหรือบางแบรนด์เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ประกอบกับตอนนั้นค่ะได้มีโอกาส training นะคะกับสปอนเซอร์ทางเกาหลีเนี่ยก็ทำให้เราได้รับความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับตัวสินค้ากับธุรกิจอะโทมี่ก็เลยเป็นการเริ่มต้นนะคะในการทำธุรกิจอะโทมี่อย่างจริงจังค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทำให้หญิงตัดสินใจในการทำธุรกิจอะโทมี่เนี่ยก็คือความเป็น global ทุกท่านจะได้ยินคำว่า one code one world ใช่ไหมคะเหมือนตะกี้นี้ที่บอกค่ะว่าเราเนี่ยลองทำธุรกิจเองแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าการทำให้จะทำให้ธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งรอดเนี่ยมันต้องมีทั้งความรู้ประสบการณ์นะคะเงินทุนความสามารถหลากหลายมากเลยนะคะพอลองทำจริงเนี่ยคือเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้เรื่องเบสิกพื้นฐานพวกนี้อยู่แล้วแต่พอลองทำจริงเป็นไงคะมันก็มีปัจจัยแหละนะคะที่ทำให้เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะแล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยไปรอดกับไปไม่รอดนะคะเพราะฉะนั้นพอได้มา training นะคะกับของทางอะโทมี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าการที่ทำให้ธุรกิจจะรอดได้เนี่ยมันยากเนาะแต่การที่จะขยายไปต่างประเทศเนี่ยยิ่งยากกว่าแต่ธุรกิจอะโทมี่ทำได้นะคะเพราะว่าความเป็น One Code One World แล้วอะโทมี่เองสินค้านะคะเหมือนที่ท่านชาลอนโรสบอกว่าเป็นสินค้าที่กลับมาซื้อซ้ำได้นะคะราคาไม่แพงถูกไหมคะคุณภาพดีมากแล้วที่สำคัญก็คือเป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปแล้วก็เป็นสินค้าที่จำเป็นนะคะที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันถ้าเราไม่ซื้ออะโทมี่เราก็ต้องไปซื้อที่อื่นอยู่ดีนะคะอันนี้ค่ะก็เลย เอ่อเป็น สิ่งที่ทำให้หญิงรู้สึกว่าสนใจในการทำธุรกิจอะโทมี่แล้วก็ลึกยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของระบบนะคะอย่างเช่นวันนี้ที่เรามานั่งกันนะคะอะโทมี่ก็เตรียมระบบนะคะในการประสบความสำเร็จให้ทุกคนได้ใช้นะคะไม่ว่าจะเก่งไม่เก่งพูดเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพียงแต่รอให้เราค่ะหยิบเครื่องมือตัวนี้มาใช้เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่ทำอะโทมี่ค่ะเปรียบเทียบกับธุรกิจเดิมที่หญิงทำมาเนี่ยหญิงรู้สึกว่า มันง่ายกว่าเยอะ มันเหนื่อยน้อยกว่า แต่ว่ามันได้ผลลัพธ์ดีกว่านะคะที่พูดไปทั้งหมดก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเหตุผลค่ะในการที่หญิงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอะโทมี่แต่ว่าแรงขับเคลื่อนจริงๆในการทำธุรกิจก็คือไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะหรือถ้าจะพูดให้ดูเป็นทางการนิดนึงก็คือเรื่องเศรษฐกิจอ่ะช่วงนี้นะคะทุกคนติดตามข่าวเศรษฐกิจแน่นอนนะคะเป็นไงคะราคาทอง วิ่งพรวดพรวดใครไปเยี่ยมร้านทองมาแล้วบ้างคะ <laughs> ใช่ไหมคะไปอาทิตย์ที่แล้วกับไปอาทิตย์นี้น้ำตาตกเลยนะคะต่างกันเยอะทีเดียวนะคะแล้วก็นอกจาก ราคาทองที่วิ่งเร็วใช่ไหมคะเงินเฟ้อก็เร็วอีกนะคะเงินเฟ้อเร็วคืออะไรข้าวของรอบตัวเราแพงมากบางทีเราแพงไม่รู้ตัวเมื่อวานหญิงคุยกับ partner หญิงเนี่ยก็บอกเลยว่าตอนนี้หญิงสั่ง Grab นะกินก๋วยจั๊บถุงละเก้าสิบแปดบาท ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้กินก๋วยจั๊บเก้าสิบแปดบาทซึ่งเป็นร้านที่อยู่ในซอยธรรมดาไม่ใช่แบบก๋วยจั๊บในเอ็กเยาวราชหรือจากที่ไหนนะเออแบบแต่ว่าเป็นแค่ร้านไม่มีที่จอดที่อยู่ในซอยเราก็เลยต้องสั่ง Grab เท่านั้นเองนะคะนอกจากนั้นยังไม่พอปัจจุบันเป็นไงคะสงครามก็เกิดเป็นคู่ๆนะคะลากยาวเหมือนจะจบแต่ไม่จบสักทีมีคู่ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคืออะไร หนี้ <laughs> นะคะเงินในกระเป๋าอ่าบางคนจะบอกว่าไม่จริงค่ะหนี้กับเงินในกระเป๋าก็เปลี่ยน หนี้เยอะขึ้นเงินเข้ากระเป๋าน้อยลง <laughs> นะคะเพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ทำให้ รู้สึกว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราจะต้องทำธุรกิจอะโทมี่แล้วอีกเรื่องหนึ่งสำหรับตัวหญิงเองแต่หญิงก็เชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะคะก็คือกังวลเรื่องสุขภาพอ่าเหมือนตะกี้ที่น้องจอยได้คุยไปเนาะ ตอนนี้เราได้ยินคำว่าอะไร longevity ใช่ไหมโอ้โหได้ยินกันทุกช่องเลยบอดแคสต์เอ่ยแบบ YouTube อะไรมีไปหมดเลยนะคะ longevity คืออะไรก็คือในเรื่องของการมีสุขภาพที่ยืนยาวแล้วก็มีคุณภาพเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาของคำว่า lifespan กับ health span ใครในที่นี้รู้จักคำว่า lifespan กับ health span บ้างเอ่ย เคยได้ยินคิดว่าเคยได้ยินแต่แบบมันแปลว่าอะไรนะใช่ไหมคะ lifespan ค่ะก็คือภาษาไทยง่ายๆก็คืออายุไข อ่าทั่วเฉลี่ยทั่วโลกปัจจุบันอายุไขอยู่ที่ เจ็ดสิบสามปี อ่าคนไทยโชคดีกว่านั้นค่ะของเราเฉลี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดปี ดูอายุยืนขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็คำว่า health span ค่ะแตกต่างกันนิดนึง health span นี่คือเป็นช่วงเวลาที่เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สามารถใช้งานได้เต็มที่โดยปราศจากโรคภัยที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตเพราะงั้นเป็นไงคะสั้นกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้น health span ของทั่วโลกจะอยู่ที่ประมาณหกสิบสามอ่าของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดค่ะเพราะฉะนั้นคิดเร็วๆอ่าเรามีเวลาสิบปีค่ะในการทนทุกข์ทรมานกับสุขภาพที่ไม่แข็งแรง ใช่ไหมคะประมาณสิบปีเนาะซึ่งในช่วงนี้ค่ะสิบปีเนี่ยเป็นช่วงที่เงินทองที่เราหามาทั้งชีวิตอะบางทีหมดไปเลยนะคะบางคนเนี่ย สองสาม ปีแรกเก็บมาทั้งชีวิตหมดเกลี้ยงอ่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นยังมีอีกเรื่องค่ะที่ก็ไม่เร็วแล้วนะสักพักหนึ่งแล้วที่เขาบอกว่าคนเราจะมีอายุได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี ฟังแล้วโชคดีไหมอะใครอยากอยู่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีบ้างคะ เออนั่นแหละค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งที่พอถามไม่มีใครยกมือ <laughs> เออแปลกมากนะคะเพราะฉะนั้นเอาตั้งคำถามใหม่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบปีแบบมีเงินใช้ตลอดและสุขภาพดีด้วยใครอยากอยู่อ่าเริ่มมีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราอายุยืนแต่ไม่มีเงินใช้ หรืออายุยืนแบบนอนติดเตียง อ่าไม่มีใครอยากถูกไหมคะตอนนี้ประเทศไทยเราค่ะต้องยอมรับว่าเข้าสู่สังคม Aged Society Aged Society ก็คือหมายความว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของประชากรคนไทยเนี่ยมีอายุเกิน หกสิบ ปี เพราะฉะนั้นในอีก ห้า ปีข้างหน้ากลุ่มนี้ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยก็จะอายุบวก ห้า ก็คือ หกสิบห้า ปี ซึ่งเราจะเข้าสู่ ยุคที่เรียกว่า Super Age Society คือแก่ขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคืออะไรชนชั้นแรงงานเริ่มหายไปอัตราการเกิดใหม่มันต่ำถูกไหมอ่ามีแต่แก่ขึ้นแก่ขึ้นคนเกิดใหม่ก็น้อยลงเพราะฉะนั้นช่วงที่มันหายไปค่ะชนชั้นแรงงานมันก็จะหายไปอย่างเพื่อนบ้านเราอย่างเงี้ย ถ้าอย่างอินโดนีเซียเนี้ยเฉลี่ยชนชั้นแรงงานเนี่ยเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี ฟิลิปปินส์สามสิบ เวียดนามนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะหนุ่มสาวกันทั้งประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะงงว่าเอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรานะคะไอ้ Super Age Society เนี่ยผลที่ตามมาค่ะมันเกี่ยวข้องกับเราแน่ๆเช่นในเรื่องแรกที่หญิงบอกการขาดแคลนแรงงานนะคะเพราะว่าอัตราประกอบกับการอัตราการเกิดต่ำด้วยก็อาจจะทำให้ภาวะนี้รุนแรงมากขึ้นมันก็ส่งผลต่อต้นทุนของสินค้าไงคะนะคะและใครซื้อก็เราซื้อเนี่ยแหละค่ะนะคะการบริโภคในประเทศก็ลดลงความสามารถในการแข่งขันก็ลดลงอันนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของแบบมหภาคแล้วนะคะผู้สูงอายุก็อยู่ ตามลำพังมากขึ้นเพราะไม่ค่อยมีลูกหลานถูกไหมแต่จะต้องการคนดูแลมากขึ้นทีนี้ในส่วนของภาครัฐบาลนะคะภาระพวกงบประมาณเนี่ยรัฐบาลเขาต้องจัดสรรค่ะเบี้ยยังชีพเบี้ยผู้สูงอายุใช่ไหมคะบัตรทองเพราะฉะนั้นหากใครรอรับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่นะคะหรือคิดว่าเวลาเจ็บป่วยไม่เป็นไรหรอกฉันมีบัตรทองนะคะถ้าใครติดตามข่าวอีกละเห็นไหมสปสชเป็นไงคะก่ายหน้าผากอยู่ตอนนี้อ่าถ้ามองในข่าวของฝั่งรัฐบาลฉันจะเริ่มเข้าเรื่องการเมือง <laughs> ในฝั่งของรัฐบาลเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออมันไม่มีปัญหาแต่จริงๆถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเนี่ยคือยังไงมันมีปัญหาแน่ๆเพราะเงินที่มันจะเข้าเก็บภาษีมันลดลงอ่ะแล้วจะต้องแบกเงินเอาเงินก้อนนี้ไปให้กับผู้สูงอายุซึ่งมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศ วันนั้นค่ะที่พวกเราจะต้องใช้ถึงแม้เราจะไม่อยากใช้นะแต่เราอาจจะต้องใช้มันจะยังมีอยู่หรือเปล่าหรือมันจะเหลือสิทธิประโยชน์อะไรให้เราบ้าง อืมเนี่ยมันน่าคิดนะคะ แล้วมีคำกล่าวที่ว่าประเทศญี่ปุ่นทุกคนรู้จักประเทศญี่ปุ่นเนาะ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่รวยก่อนแก่ เพราะถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจรายได้ดีรายได้สูงมาก่อน ถูกไหมคะญี่ปุ่นเศรษฐกิจเขาดีมากช่วงก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นการเข้าสู่สังคมสูงวัยเนี่ยคนที่อายุเยอะเนี่ยเขาจะรวยก่อนที่เขาจะแก่แต่ประเทศไทยเป็นไงคะ แก่ก่อนรวย <laughs> นะคะเพราะนั้นก็เนี่ยค่ะมันก็ยังเป็นกับดักนะคะอย่างหนึ่งที่เวลาเราคิดไปยาวๆเรารู้สึกว่าแบบตอนนี้ถ้าเรามีแรงอยู่อะเราต้องทำที่พูดมารู้สึกว่าดูดูแย่เนาะมันคือวิกฤตใช่ไหมคะแต่เหมือนที่บอกค่ะว่าทุกวิกฤตเนี่ยมีโอกาสเสมอนะคะโอกาสตอนนี้คืออะไรคะธุรกิจที่ตอบโจทย์ทั้งหลายเนี่ยจะเน้นเรื่องสุขภาพ ใช่ไหมคะดูแลสุขภาพอาหารเครื่องดื่มสุขภาพต่างๆเครื่องอะไรของกินของใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหมดเลยนึกอะไรออกไหมอะโทมี่ค่ะผลิตภัณฑ์เราตอบโจทย์เกือบทุกอย่างนะคะในเรื่องของด้านสุขภาพแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่นะคะที่เรียกว่า A-Care อ่าถ้าใครยังไม่รู้ก็หันไปถามสปอนเซอร์ข้างๆที่ชวนมานะคะเพราะฉะนั้นค่ะหญิงเองเนี่ย ที่พูดมาเนี่ยคือประสบการณ์จริงนะคะก็คือมีปัญหาสุขภาพมาประมาณสิบประมาณสิบปีค่ะก็คือเป็นเป็นโรคหัวใจเนาะคือตั้งแต่ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นคือพออายุเยอะขึ้นเนี่ย อาการมันก็ develop ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราเองค่ะตระหนักถึงเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะคะโรคที่หญิงเป็นแม้ประกันสังคมจะช่วยจะรักษาคุ้มครองแต่เราไม่เคยใช้บริการเขาค่ะเพราะว่าเราอยากได้ เขาเรียกอะไรการรักษาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางแผนการใช้เงินวางแผนการหาเงินเนี่ยมันจะต้องควบคู่กันไปนะคะแล้วคิดดูค่ะยิ่งถ้าเป็นรายได้เนี่ยที่เป็น passive income เนี่ยนะคะก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันแบบดูมันน่าจะโอเคอันนี้ยังไม่พูดถึงเงินเกษียณนะบางคนสุขภาพยังดีอยู่อาจจะไม่ได้คิดถึงมุมนี้แต่เงินเกษียณเนี่ยหญิงเชื่อว่าทุกคนจะต้องดูนะคะเพราะว่าเราเหลือระยะระยะเวลาทำงานอีกกี่ปีแล้วเราจะตายเมื่อไหร่เราลองคำนวณเล่นๆดูค่ะว่าเราจะต้องมีเงินเก็บเฉพาะค่าข้าวอะนะคะวันหนึ่งเนี่ยสามมื้อบางคนบอกฉันกินเหลือสองมื้อก็ได้เหลือสองมื้อร้อยหนึ่งหญิงว่ามันไม่น่าพอแล้วอะขนาดก๋วยจั๊บยังเก้าสิบแปดบาทเลยนะคะเพราะฉะนั้น คำนวณง่ายๆค่ะห้าล้านสิบล้านเฉพาะค่าข้าวเนี่ยเรามีหรือยังนะคะก็อย่าไปอย่าไปคิดถึงขนาดว่า จะแบบเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูปลูกผักแบบกินเองนะคะก็อันนั้นก็คือเรียกว่าเป็น option ละกันนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกที่ตัดสินใจที่จะมาทำธุรกิจอะโทมี่ของหญิงเนี่ยย้อนกลับไปเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยหญิงรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะถ้าไม่ได้เลือกตั้งแต่วันนั้นอาจจะทำให้เราจะต้องเสียใจแล้วก็เสียดายนะคะแล้วก็เจอปัญหาอะไรอีกมากมายนะคะหวังว่าการแบ่งปันในวันนี้นะคะจะทำให้บางคนที่ยังลังเลว่าแบบเอ๊ะธุรกิจอะโทมี่เนี่ยเหมาะกับเราหรือเปล่าหรือว่าเราจะทำได้ไหมนะคะตัดสินใจได้เพราะว่าความเสี่ยงที่สุดก็คือการไม่ตัดสินใจแล้วก็ไม่ลงมือทำอะไรเลยนะคะวันนี้อาจจะเป็นการแชร์ประสบการณ์แบบค่อนข้างวิชาการเครียดๆนิดนึงนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังค่ะสวัสดีค่ะ